สวัสดีค่ะ พบกับมินนี่อีกแล้วนะคะ วันนี้มินนี่จะพามาชมเจ้าตัว Everest Platinum ตัว V6 นะคะ คันนี้เดิมๆเลยค่ะ ไม่แต่งนะคะ ว่าหล่อแค่ไหนเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ รุ่นนี้นะคะเดิมๆของเจ้าตัว Platinum นะคะ จะมีเอกลักษณ์กระจังหน้านะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟ เป็น Matrix LED ด้านข้างนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นเครื่อง V6 เครื่อง 3,000 นะคะ ค่ะ แล้วก็มีตัวอะคริลิกตรงฝากระโปรงด้วยนะคะ ของคำว่า Platinum นะคะ เอกลักษณ์ของเจ้าตัว Platinum เลย และสีด้านหน้าของเรานะคะ สีรถรุ่นนี้นะคะ เป็นสีเทาดำนะคะหล่อเท่มากเลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ค่ะ เรามาชมด้านข้างนะคะ ด้านข้างนะคะ เจ้าตัว Platinum นะคะล้อแม็ก ขอบที่ 21 นะคะ หน้ายางอยู่ที่ 275/55i 21 เลยนะคะลายล้อแม็กสวยมากเลยนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนก็หล่อนะคะ รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับตรงแก้มนะคะ มีคำว่า V6 อยู่ตรงแก้มของเจ้าตัว V6 เจ้าตัว Platinum เลยนะคะ ค่ะรุ่นนี้นะคะมีราวหลังคานะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะหล่อเท่เหมือนกันเลยนะคะ เหมาะสำหรับในการที่จะแต่งติดแหลกหลังคาได้เลยนะคะ ค่ะ ว้าวค่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังของเจ้าตัว Platinum เลยนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะเจ้าตัว Platinum นะคะ ก็จะมีเอกลักษณ์คำว่า Platinum นะคะ ตรงไฟนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ ค่ะ แล้วก็มีตัวอะคริลิกตรงฝาท้ายของเจ้าตัวเอเวอเรสต์นะคะ จะมีคำว่าเอเวอเรสต์เลยนะคะ ค่ะ ฝาท้ายของเจ้าตัวเอเวอเรสต์นะคะ ก็จะเป็นไฟฟ้านะคะ แบบอัตโนมัติเลยนะคะ ส่วนเบาะแถว 3 นะคะ พับแบบไฟฟ้าเลยนะคะ นี่เลย เวลาปิดก็ปุ่มนี้เลยนะคะ ใช่ค่ะ แพลทินัมนะคะ มีกล้องรอบคันถึง 360 องศาให้เรานะคะ เซ็นเซอร์นะคะ มีทั้งหมด 4 หน้าหลัง 4 หน้า 4 นะคะ เราชมรอบคันเลยนะคะ ว่าเจ้าตัวแพลทินัมนะคะ เดิมๆหล่อแค่ไหนไม่แต่งก็หล่อแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะ ชมรอบคัน ไม่ต้องแต่งไม่ต้องเสริมอะไรมากมาย ก็หล่อใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะ รถรุ่นนี้นะคะ เป็นรถที่ฮอตนะคะ พี่ๆที่คนไหนนะคะ สนใจอยากจะจองล็อกคิว หรือว่าอยากสอบถามแคมเปญนะคะ สามารถเข้ามาหามินนี่ได้ที่ Ford IMA สาขากัลปพฤกษ์เลยนะคะ หรือว่าติดต่อหามินนี่ได้ตามเบอร์ด้านล่างนะคะ 0935408745 นะคะ แล้วพบกับมินนี่นะคะ คลิปหน้า บ๊ายบาย